อารมณ์ดีจังเลยนะ เขาไม่ทำร้ายเรานะ
น้ำไม่ต้องกลัวนะ
เดี๋ยวพี่ยิงถือกล้องให้ผมก่อน เราไม่ได้ใส่นมมันนี่เหรอ
อ๋อน่าจะอยู่ในกระเป๋านู่นค่ะ อืม
สวยเหรอ ใช่อันนี้ไม่ใช่ อันนี้เป็นเลข อันนี้ อันนี้หนึ่งใช่ ใช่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 สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านเลยนะครับ กลับมาพบกับผมจินดา Channel เช่นเคยนะครับผม วันนี้นะครับผมมากับพี่หญิงนะ ก็มีพี่สาวผมมาเนี่ยนะ นี่เลยครับผม
สวัสดีค่ะ
เราทั้งสองคนเนี่ยก็มาอย่างบ้านร้างนะครับผมก็มีชาวบ้านเนี่ยบอกว่าในบ้านร้างที่เคยมียายแก่อยู่เนี่ย แต่เนี่ยยายเนี่ยไม่อยู่นะ แต่ว่าจะมีคนสติไม่ดีเนี่ยมา แต่ว่าชาวบ้านเนี่ยก็เอาข้าว
มาให้
มาให้กินอยู่นะ แต่เราก็อยากมาเห็นด้วยตานะ ก็อยากเจออะไรแบบนี้เราก็แบบรู้สึกสงสารนะเราก็แบบเอานมอะไรมาให้นะ
ค่ะ
ผมกับพี่หญิงเนี่ยก็ได้เตรียมมาก็ มาถึงหมู่อ่ามาช่วยหมู่บ้านมาถึงบ้านร้างแห่งนี้นะ ไม่รู้ว่าจะมีจริงอย่างที่ชาวบ้านบอกหรือเปล่านะครับผม ตอนนี้ก็คือด้านหลังผมเนี่ยแห้งแล้งมากนะใบไม้จะเยอะมาก สิ่งที่ต้องกลัวเลยคืองูนะ งูนี่น่ากลัวนะเพราะว่าช่วงแล้งเนี่ยบางทีมันชอบอยู่ตามใบไม้แบบนี้นะครับผมไปพี่หญิงพร้อมยัง
พร้อมค่ะ
เดี๋ยวผมเนี่ยจะเข้าไปสำรวจในบ้านร้างแห่งนั้นเลยนะครับผมว่ายังจะมีคนสติไม่ดีอยู่หรือเปล่าครับผมไปถ้าเราพร้อมเนี่ยเดี๋ยวเข้าไปด้านในกันเลยครับผม ก่อนจะรับชมคลิปนะครับผมขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามให้พวกให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม เดี๋ยวเราสำรวจด้านในเลยครับผม มีต้นมะขามนี่ด้วย
ไม่มี
ฝักไม่มีอะ โอ้ดอก อันนี้มันเขาเรียกว่าดอกอะไรพี่หญิงสวยนะ
สวยมากนะคะแต่ไม่แน่ใจเหมือนกัน
ตอนที่ผมเคยมาไม่ไม่มีดอกนะแต่ดอกมันสวยนะ
ค่ะสวยค่ะ
สวย
อืมเสียงอะไรคะ
เสียงตุ๊กแก อ่ะ
โอเคป่าใช่ไหม
ตุ๊กแกป่าตัวใหญ่มาก โหไม่ได้มานาน ใบไม้เลยทับถมหมดละ
เป็นบ้านร้างใช่ไหมคะ
ใช่เป็นบ้านร้างเมื่อก่อน
โอ้มีน้ำด้วยค่ะ
อุ้ย น้ำเยอะมาก เมื่อก่อนเป็นที่กักกับกักเอ้ยมีปลาด้วย
กักเก็บ ไหนคะ
ปลาตัวเบลเลอร์เลยพี่หญิง
อืม
ไปแล้ว
อืม แล้วมาตกปลานะคะ
ดูสิมันกว้างมากเลยข้างในมันเป็นที่กักเก็บน้ำนะ
โอ้โห
เจ้าของบ้านเนี่ยออกแบบได้ดีมาก ก็คือในใต้ใต้ชั้นล่างเนี่ยจะเป็นที่กักเก็บ กักเก็บน้ำนะ แล้วก็มีคนมาปล่อยปลาด้วยผมว่า ไอเดียดีนะ ใต้ถุนก็สามารถเก็บน้ำได้ อันนี้เป็นที่ เก็บน้ำก็มีฝาด้วยเมื่อก่อนมีฝานะแต่ทีนี้ฝาหายไปไหนหมดไม่รู้นะ พี่หญิง รอผมด้วยนะ ที่นี่ประวัติก็ไม่ธรรมดานะ เมื่อก่อนที่ผมมาเนี่ยเป็น อ่าสำรวจบ้านตอนคืนจะเฮี้ยนมากเป็น บ้านร้างผีตายโหงนะ พี่หญิงเหมือนจะไม่กลัวอะไรเลยนะ จิตนิ่งมาก เสียงอะไร
อืม
พี่หญิง
ค่ะ
ตอนนั้นน่ะอ๋อประตูนี้มันมีคนเปิดไปแล้วเหรอ เนาะเขาปิดไว้เฉยๆระวังนะ ข้างในค่อนข้างที่จะรกมาก
อืม
ตรงนี้เป็นห้องตรงตรงนี้เป็นห้องปิดตายไปเลย
มันเป็นห้องน้ำ
ตรงนี้เปิดไม่ได้
เปิดไม่ได้ใช่ไหมคะ
เมื่อก่อนมียายแก่ๆด้วยนะเหมือนเป็นยายเล่นของนี่แหละ พอเรามาเนี่ยเขาก็จะไล่ตะเพิดออกเลยนะ ก็มันจะมีหลุมศพฝั่งนู้น
ไหนคะ
ไม้กางเขนอยู่นู้น
เปิดด้วยเหรอเธอ
มาตรงนี้เนี่ย เจอยายแก่เจอยายแก่เนี่ยเป็นหลายคนมากนะแล้ว
มุดในนี้ใช่ไหมคะ
แล้วก็ใช่แล้วก็เหมือนเป็นปอบเลยนะแบบกินเลือดสดๆอย่างเงี้ย ตอนที่เข้ามาในเนี้ยอืมกลิ่นคาวแรงมาก แต่ว่ายังไม่เจอคนสติไม่ดีเลย
อยู่ข้างในมันจะเย็นมาก
ข้างในเย็นนะ เดี๋ยวไปเดินสำรวจข้างในกันดีกว่า แต่แม่บาแน่
นี่เหรอ
ทำไม่เออ
เราเพื่อนจะไปหมดอ่ะ โอเคงานเกจะฟอที่โอ ไม่ก็ นี่แหละ
โอเคเออ คนงานใช่เหรอ อืม ต้นไม้ใหญ่เต็มไปหมดเลยนะ เดี๋ยวผมพาสำรวจไปด้านล่างพี่ไป มีคนอยู่ไหมครับ วันนี้ผมมาเยี่ยมนะ ผมเอาของมาให้ด้วยนะ ไม่รู้คนสติไม่ดีเนี่ย แอบเราไปหรือยังนะ แต่ชาวบ้านบอกมีจริงนะอยากให้เรามาช่วยเหลือ มีคนอยู่ไหมครับ
ดูเหมือนจะไม่มีใครอยู่นะคะ
มีมีผมว่าชาวบ้านไม่น่าโกหกเรา เพราะตอนที่เรามา ในช่วงตอนคืนชาวบ้านยังบอกยังพบเจอเลยนะแต่เรามาแล้วก็เจอจริงนะ เจอเป็นยายแก่ๆก็เหม็นคาวด้วยเลือด มีปูนเก่าๆโดนทุบไปด้วย พี่เราอยู่ด้านนอกนะฝุ่นมันเยอะ เข้ามาไหม
ไม่ไม่เอา อืมพี่ว่าน่าไม่ต้องไปดีกว่าค่ะพี่รู้สึกเหมือนไม่ปลอดภัย
ใช่ไหม
รู้สึกไม่ค่อยดีเท่าไหร่ค่ะไม่มีเซนส์อย่างนั้น
มีรองเท้าเด็กด้วยนี่ นี่มาดูสิ
นะ
รองเท้านักเรียน
อย่าจับนะ
ไม่ไม่ใช้ ไม้เขี่ย นี่ไง เท้านักเรียน
อืมรองเท้าชุดเด็กน้อยด้วยค่ะ
เด็กน้อยเด็กน้อยใช่
เขาดูเหมือนจะมีเสื้อเสื้อผ้าอยู่ตรงนั้นใช่ไหมน้องจินดา
ใช่ใช่กองอยู่เต็มเลย
สีขาวๆมันคือผ้าอะไรอ่ะ
ผมไม่รู้ผมอยากเข้าไปดูเหมือนกันนะ
อย่านะ พี่รู้สึกเหมือนมีเซนส์ไม่ค่อยดีอะ
หรือว่าเราจะไปรอด้านบนสักพักหนึ่งพี่
รอด้านบนดีกว่าค่ะ
วันนี้ผมเอาของมาให้นะ ผมมาดีผมอยากคุยด้วยเฉยๆ อุ้ย
ไม่จบ
โอ้ โดนหนามเกี่ยวค่ะ มากลางวันไม่น่ามีอะไรหรอกพี่ รอข้างนอกเหรอ ร้อนมาก รอนี่ดีกว่ามั้ง รอนี่ดีกว่ามั้งพี่นะ เดี๋ยวผมจะนั่งรอตรงนี้สักพักนึงนะแล้วก็นั่งพักไปด้วยนะ ก็ <laughs> กลิ่นแรงมาก เดี๋ยวนั่งรอสักพักหนึ่งถ้าเกิดผมเจอคนที่สติไม่ดีจริงๆเนี่ยผม ก็ จะถ่าย พี เอฟ ซี ดูนะครับผม ตอนนี้ผมนั่งรอกับ พี่หญิงสักพักหนึ่งนะแต่ได้ยินเสียงกอกแกกแกกดู
อืม
ได้ยินจากด้านในนะแต่ว่าเราเรียกแล้วนะแต่ว่าไม่มีใครขานสักคนเลยนะ
ใช่ค่ะ ไปดูกันดีกว่า ไปดูกันไหม
ลุง ลุง
ลุงคะลุงคะ เหมือนเสียงถีบกำแพงเลยค่ะ
นี่ผมแผงกล้องหลังนะ มาเจ้า น้ำมันถ้าคุยจะจ้องใจเยอะพ่อนาเนาะภาษาเอะ
ดูดูเจ๊
ลุงอารมณ์ดีมากเลยนะ
เหมือนจะร้องเพลงด้วย
มันจะร้องเพลงด้วยเดี๋ยวเข้าไปข้างในนะขอถือไม้ด้วย
มาดูดูเจ๊
นะ ดูแล้วไม่ใช่ลุงอ่ะ
พัตตี้
ไม่ใช่ลุงแกไม่ใช่ลุง
ผู้หญิงไหมเนี่ย
แต่ผมยาวขนาดนี้
ผมเยอะ
เขาว่าเป็นผู้ชายนะ
ๆเขาร้องเพลงด้วย
<laughs> ลุงทำอารมณ์ดีแต่เช้าเลยนะ คนสติไม่ดีก็ทำอารมณ์
เวลาอารมณ์ดีแบบไม่เครียดผ่อนคลาย
อารมณ์ดีใช่ไม่ไม่เครียดนะผ่อนคลาย ทำไมใส่เสื้อผู้หญิงอ่ะ
ลุงร่างกายเหมือนผู้ชายนะคะแต่ว่าเหมือนใส่เสื้อผู้หญิงนะคะเขาผมยาว
ก็ลุงอะเป็นผู้ชาย แต่มันไม่ใช่ลุงอ่ะดูแล้วเป็นหนุ่มๆอยู่เลย
ลุง เหมือนคนแบบ
พี่ เฮ้ย พี่ ชื่ออะไรอ่ะ ไม่อยู่นานยัง ฮะ อันนี้มา มาเที่ยวหานะ มาดี ทำไมเสื้อสวยจัง
ใครให้มา
อารมณ์ดีด้วย ใครให้ฟังเพลงเนี้ย มีคน
แปลว่าอะไรคะ
มีคนให้ฟัง ให้ฟังเพลงนี้เหรอ เสื้อสวยจังเลยนะพี่หญิงนะ
ค่ะ
แต่ว่าเขาเป็นคนอารมณ์ดีนะ
คือตัวเขาเหมือนแบบ
จะไม่ทำร้ายใครเลยอะ
เออไม่ทำร้ายใครค่ะแบบรู้สึกไม่เป็นพิษเลยค่ะ
เสื้อสวยจังเลยขอได้ไหม พูดจารู้เรื่องเนี่ย โอ้ยคงจะชอบเพลงนี้จัดเลย
เขาบอกเขาเป็นอะไรคะ
โอ้
อยู่ดี
ใคร
พี่
ใครไอ้ ตายได้เดี๋ยวจะซื้อ อารมณ์ดีจังเลยนะ นะ
บินไปทางหน้าต่างแล้ว
เอาของมาให้กินนะ เออของกินเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ของกินค่ะ
เขาไม่ทำร้ายเรานะ
น้ำไม่ต้องกลัวนะ
เดี๋ยวพี่ยิงถือก้อนให้ผมก่อน เว้ยแถวนี้มีคนมาเลี้ยงวัวด้วย
เลี้ยงวัวด้วยค่ะ
ไกลขนาดนี้ยังมาเลี้ยงวัวอีกนะ เขาอารมณ์ นมอยู่ไหนนม ไม่รู้ว่าได้เอานมมาเปล่า พี่หญิง เราไม่ได้ใส่นมมานี่เหรอ
อ๋อน่าจะอยู่ในกระเป๋านู่นค่ะ อืม ไม่ได้เอามาแน่เลย
เป่าไหนอ่ะ
กระเป๋าอยู่อยู่ข้างล่างนู่นค่ะ ลืมเอามาแน่เลยค่ะ
เดี๋ยวเราไปเอานมให้เขาก่อนนะ
ค่ะ
เพราะว่าเขาไม่ทำร้ายเราเลยอะ
ค่ะ
รอนี่นะได้ได้รอนี่นะ เดี๋ยวเราไปเอานมก่อน ได้นมมาแล้วนะครับนี่ ดีนะเราเอานมมาให้นะ แต่เขาอารมณ์ดีไม่ทำร้ายเราเลยนะ
ใช่ไหมคะ
โอ้โหอารมณ์ดีเหลือเกินชื่ออะไรเนี่ย อารมณ์ดี ชื่ออารมณ์ดีเหรอ
ชื่อนี่เหมือนแบบ
เพื่อนอายด้วยอารมณ์ดีเลยชื่อค่ะเอาเสื้อมาให้เนี่ยสวยจังเลย
ชื่อเหมือนแบบ
สวย สวย สวยจังเลยนะ เอาอันนี้เอาเงินมาให้นะเดี๋ยววันหลังเนี่ยอาจจะเอาของมาอีกนะ เนี่ยกินได้นะ กินได้ อันนี้อันนี้นม
กินได้นะคะ
กินได้ ใช่ ใช่ใช่ใช่ นมใช่ใช่ใช่เออ เออเออ เออ ใช่นี่เป็นตัวเลข ใช่เหรอ สวยเหรอ ใช่อันนี้ไม่ใช่อันนี้เป็นเลข อันนี้อันนี้หนึ่งใช่ ใช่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  ใช่ใช่สวยสวย ให้ทำอะไร ให้ดูเฉยๆใช่ไหมอ๋อให้ดูเฉยไปกินนมเนื้อเนี่ย เดี๋ยวมีชาวบ้านเอาของมาให้กินอีกนะ อารมณ์อารมณ์ดีจริงพี่หญิง
ชื่อเหมือนสมชื่อเลยค่ะอารมณ์ดีสมชื่อเลยค่ะ
เขาบอกว่าสวยสวยนี่ ไม่รู้ว่าเขาบอกสวยนะให้ดูเฉยๆ เขาว่านะ ไปแล้วนะ อารมณ์ดี มาแล้วนะ เออ อืมเสื้อก็สวยจริงๆเลย
ขอบคุณนะ
เออเสื้อสวยเสื้อสวย
ร้องเพลงให้ฟังหน่อยค่ะ
กลับมานะ เดี๋ยววันหลังจะมาอีกนะโอ้โหอารมณ์ดีจริงๆเลย
อารมณ์ดีสมชื่อเลยค่ะ
ไปพี่หญิงเดี๋ยวเราจะต้องกลับกันแล้วนะ ไปเดี๋ยวมามาวันหลังอาจจะมีคนเอาของมาให้นะ อาจจะเอาเสื้อผ้ามาให้ด้วย มาอยู่นานไหมเนี่ย ถึงว่าทำไมถึงได้อยู่นานชาวบ้านเอาของมาให้กินด้วยนะ ไปเดี๋ยวเรากลับกันแล้วนะ ไปเดี๋ยวผมก็ต้องรีบกลับเดี๋ยวต้องลงไล่นะเดี๋ยวไปหาป้าสลายกับใบบุญกันนะ